สวัสดีกัน
สวัสดีครับ
Hva skal vi gjøre i dag? ทำอะไรวันนี้
Baka colapinner.
อืม วันนี้จะพากันทำเค้กนะคะ มันมันเป็นไม่ใช่เค้กค่ะ มันเป็นเหมือนเค้กนะคะ วันนี้คุณสาจะทำ วันนี้เราจะช่วยกันทำนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ชื่อชื่อจะเป็นช่วงจะจะเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะว่าเราจะเริ่มทยอยทำเรื่อยๆนะคะ มันมีหลายแบบ แต่เราจะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำแบบแล้วมาแพ็คสวยๆนะคะ แล้วก็เป็นของขวัญคริสต์มาสให้เพื่อนๆนะคะ Vi, vi lager sånn, og så pakker gave til venn.
Ja.
Hva skal finne?
Natron.
Natron. Natron er Vent litt. Jeg skal finne.
Stek om på hundre og åtti.
เปิดเตาก่อนนะคะ ร้อยแปดสิบ warm warm ก่อน warm เตาให้ร้อนนะคะ ซึ่ง then แป้ง แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็อันนี้คือ บ้านเราเขาเรียกว่าโซดา นาทรุนนะคะ ที่ตัวนี้ที่เขาใช้บ้านเราจะใช้บ่อย อันนี้ก็เป็นผงวานิลานะคะ อืม แล้วก็ตัว ตัวซีรัปนะคะ ซีรัป อันนี้ซีรัป แล้วก็เนย เนยจืดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ว่าเดี๋ยวคุณมีกรัม
To hundre.
กี่กรัม สองร้อย สองร้อยกรัมเหรอ สองร้อยกรัมนะคะ เอาใส่ในนี้ แล้วก็ตอนนี้ชั่งน้ำตาลอยู่ที่
Og så sukker, to hundre gram.
สองร้อยกรัม เดี๋ยวพอเนี้ยสองร้อยกรัม
Sånn.
อืม เทไปเลยค่ะ แล้วเราจะมาตีนะคะ ตีก่อน คือตีในความ เอ่อ อิกโซเมีย อิกโซพุทตีก่อนเบาๆนะคะ ตีเนยกับน้ำตาล จากนั้นเราก็มาชั่งแป้งนะคะ แป้งสามร้อยกรัมนะคะ คือจะใช้แป้งสามร้อยกรัม อันเดนี่ไง
Mm.
นี่
Ja.
ไหนอันเล็กอ่ะอันเล็กอ่ะเออ ตวงแป้งสามร้อยกรัม
Bra
อือฮึ
Vaniljsukker.
ผงวานิลลานะคะ สองช้อน ชาใหญ่ๆพูนๆหน่อย แล้วก็นาทรูน ประมาณสองช้อนชาเช่นกันนะคะ แล้วก็รอให้รอให้น้ำตาลกับ เนยตีกันเป็นสีขาวก่อนนะคะ นี่เราเริ่มเร่งความเร็วมาก ไม่ใช่ ก็ไม่ยังไม่เร่งอ่าอันนี้อยู่ระหว่างกลางนะคะไม่เร่งมาก เราเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันตอนที่ น้ำตาลได้ที่น้ำตาลกับเนยได้ที่นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เย็นสปีใส่ใช่ป่ะเนี่ย
Mm.
หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไป อือฮึ แล้วก็ตีด้วยความเร็วปานกลางเช่นเคยค่ะ นี่มันเป็นไงอันนี้เราเตรียมเพื่อที่จะใส่ เวลาเราทำนะคะ เตรียมพร้อม เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็เอามาทำเอามาตัดตัดใส่ในถาดนี่นะคะได้แล้วนะคะได้แล้ว อืม แต่ฟาเด
Ja.
ตีซึ่งจะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ ใส่เข้าไป ซึ่งช่วงที่ใส่แป้งนะคะ เราร่อนร่อนแป้ง เพื่อที่จะไม่ให้เป็นก้อนนะคะ จับตัวเป็นก้อน จากนั้นเอามือค่ะ เอามือปั้นนะคะ เราปั้นจนกว่าแป้ง กับเนยเข้ากันให้ทั่วนะคะ ได้ที่แล้วนะคะเขาก็มาปั้น อันนี้พื้นสะอาดนะคะ ปั้นกับมืออีกทีหนึ่งอุ้ย เอาอีโต้เลยนะคะคุณชาย
Jeg deler på fire.
แบ่งเป็นสี่ก้อนนะคะ แล้วก็มาปั้นนะคะ แล้วก็ ปั้นให้มันเป็น กลมๆยาวๆ หลังจากนั้นก็มาวางไว้ที่ถาดนะคะ แล้วก็ เอามือบิดกดกดกดลงนะให้เป็น แผ่นๆนะคะ ซึ่งมันอันนี้เป็นขนมช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ
Sånn, og så åpne ovnen.
อ๋อ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาเข้าเตา เตาที่แรกเราวอร์มหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ
Skal stekes i cirka femten minutter.
Femten.
Ja.
อันนี้ก็คือเราวอร์มหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วเราก็พอสักพักเราก็เอามาลงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ แล้วเราเอาเมื่อเราได้ที่ไอเอาเข้าไปในนี้ประมาณสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ามันจะเป็นยังไง แบบง่ายๆนะคะ ง่ายมากว่าไม่เคยทำนะคะ ก็เลยให้สามีทำแต่อีกตัวหนึ่งมันมันเป็นอ่ามันเป็นคุกกี้ของของของยูนนะคะ คุกกี้ของคริสต์มาสเดี๋ยวว่าจะมาทำจะมาทำให้ดูนะคะ แต่ว่าว่าต้องไปซื้อของก่อน ใช่ไหมที่รัก
Mm.
ใช่ไหมหืมจะไปทำงานเหรอ อะไรอะไรไปเกิดไอ้แกเกิดไอ้แก <laughs> เขาเขิน ตอนนี้มันก็พอง พอมันพองเต็มที่มันก็จะยุบลงไปนะคะ ถ้ามันยุบลงไปนั่นก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาขึ้นมาแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เราก็สามารถแพ็คใส่กล่องหรือห่อให้ของขวัญเป็นของขวัญคริสต์มาสได้เลยค่ะ แล้วนะคะนี่คือ อุ้ย เอาออก ก็มา ตัดตรงที่ว่ามันติดกันนะคะ มาตัดเฉียงเฉียงเพราะเราต้องเราต้องตัดช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่กรอบ ถ้าเกิดว่าเราตัดหลังจากนี้ แป้งมันเย็นแล้ว มันก็จะแข็งกรอบ ก็จะตัดลำบากอืม
Sånn.
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ครับ ได้เรียบร้อยแล้ว ตากไว้ตรงนี้เลย โซฟิน
Mm.
เก่งจัง เก่งจังเลยที่รัก ยูพูดไทยได้ไหม
Åh.
<laughs> เออ อย่างเดียวเหรอ เราตากตรงนี้เพื่อที่จะให้มันแห้ง พอมันแห้งเสร็จมันก็จะเป็นแข็งๆแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็เอามาแพ็คใส่นี่ จะทำเป็นของขวัญยูล Vi ska laga som julgave. ว่าจะทำขนม จะทำช่วงนี้มันก็ ถ้าคนส่วนมากจะเป็น เขาจะ เขาจะ อะไรอ่ะ เขาจะทำช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ฟาดี so flink เย <coughs> เสร็จยัง
Kesadiang.
เสร็จแล้วค่ะ
Og blir ferdig nå.
<laughs> ยาโอเคอร่อยไหม
อร่อยมากๆอืม
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาห่อกันนะคะ ว่าจะมาห่อ จะมาห่อ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้วาจะทำอีกตัวนึง เราก็จะมาห่อใส่เพชรเป็นถุงนะคะ แล้วทำเป็นของขวัญคริสต์มาสค่ะ ที่อันนี้น่าจะได้สักสองห่อ แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยววาจะทำอีกเยอะๆเลย เอาไว้เป็นของขวัญคริสต์มาสให้เพื่อนจ้า อันไหนที่เราทำแล้วมีความสุขเราก็ทำไปนะคะ เราอย่าไปซีเรียสกับชีวิต จงทำสิ่งที่มีค่า อันไหนที่เรารู้ว่ามันเป็น อันไหนที่เราคิดว่าทำให้คนอื่นไม่เดือดร้อน เราทำไปเลยค่ะ ถูกไหม <laughs> อันไหนความสุขเราก็ทำไป ทำในสิ่งที่เราชอบ มันก็จะมีความสุขของเราเอง นี่นะคะ ว่าจะห่อเป็นอย่างนี้นะ นี่วันนี้ได้สองห่อเอง นี่จะเป็นขนมที่อร่อย วันนี้ได้สองห่อ เดี๋ยวพรุ่ง พรุ่งนี้จะทำอีก จะลง จะทำอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เราก็จะมาแพ็คนะคะ เพราะเดี๋ยวว่าต้องไปซื้อ แม็กนะคะ นี่ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วสองอัน ก็ถาดหนึ่งก็จะได้สามห่อ อุ๊บ <laughs> ขอโทษ น่าจะทำขายได้นะเนี่ย อันนี้น่าจะไม่ได้นะ ก็คือทั้งหมดได้สาม ถุงนะคะ นี่เลยค่ะ สามถุงนี้ค่ะ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้วาจะแพ็คแล้ววาก็ จะทำเพิ่มอีกพรุ่งนี้ แล้วก็ใส่ถุงนะคะ แล้วจะใส่ถุง แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยววันที่วาเอาของขวัญไปให้เพื่อน เดี๋ยววาจะ ถ่ายให้ดูนะคะ พรุ่งนี้ว่าจะทำอีกตัวหนึ่ง จะทำตัวนี้ด้วยแล้วก็จะทำอันนี้อันนี้วันนี้สามีทำ แต่พรุ่งนี้ว่าจะทำเองแล้วก็ ว่าจะคลิปนี้เราก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้วาด้วยนะคะเราสองคนวันนี้เข้าครัว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs>